ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยาก run trend ให้ไกล แต่ทำยังไงก็ทนฟ้าไม่ได้ เน้นทนลากกระชากมามีเติม ต้องเริ่มใช้เครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับ ที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตในการเทรดของคุณได้เลย เพราะว่ามันก็เคยเปลี่ยนชีวิตการเทรดของผมมาแล้ว มันทำให้ผมสามารถ run trend ได้ไกลขึ้น ก่อนหน้านี้ผมก็ sell ลงมานะครับหมื่นกว่าจุด ถือ buy ขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่งจะปิดไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเข้าไปในสมาชิกของ YouTube นะครับ ก็จะมีแจ้งว่าให้ sell บริเวณไหนให้ buy บริเวณไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์เป็นวิดีโอเข้าไป ผมก็ได้ไม้ sell มาที่ราคา หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ บริเวณนี้ก็มีการกระหน่ำ sell เข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะไม่เห็นไม้ หนึ่งเก้าสี่แปด แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับที่ลงไว้ใน Short ก็จะเห็นว่าเป็นการปิดออเดอร์ในวันที่ สาม ตุลา สองห้าหกหก นะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Short ได้นะครับ ตรงจุดนี้ผมก็พิจารณาปิด sell นะครับ แล้วก็มีแบ่งปิดเพิ่มอีกนะครับ ตรงจุดนี้ ก็จะเหลือไม้เล็กๆไว้ run ก็จะมีการวัดระยะวิ่งนะครับ ก็ดูตรงจุดระยะวิ่งนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน จุด แล้วก็มีการ buy นะครับ บริเวณที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่ปิดกำไร หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับ ระหว่างนั้นก็มีการเก็บ scalping ผิดถูกมาตลอดทางนะครับ แล้วก็ถือไม้ run ไปด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากนะครับ แถมเป็นเครื่องมือที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในระดับ Gold นะครับ ผมก็จะมีการวิเคราะห์ทองคำรายวัน Time Frame Day เอช โฟร์ เอช วัน นะครับ เทรนด์ปัจจุบันคือเทรนด์อะไร หน้าเทรดที่ควรโฟกัสคือหน้าอะไร โซนไหนที่ควร buy หรือควร sell พร้อมเป็นที่ปรึกษาตลอดการเป็นสมาชิก อันนี้พิเศษมากๆนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยราคาจะสูงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณให้บางครั้งในจุดที่เป็นจุด run trend หรือ scalping สั้นๆ มีระบบ เอช วัน แล้วก็เทคนิค เอ็ม ห้า ให้ก็สามารถสมัครสมาชิกในระดับ Gold ของช่อง YouTube สี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่ง เดือน ถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือที่ผมจะนำเสนอในวันนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ขอให้คนที่กดไลค์กดติดตามช่อง Kc Forex Trading ร่ำรวยมีสติมีวินัยทำกำไรในการเทรดได้ทุกท่านเลยนะครับ ก็ไปดูต่อกันเลยนะครับ การเทรดเนี่ยผมเปรียบเสมือนการขับรถนะครับ ต่อให้เราขับดีมีสติแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ารถคันนั้นไม่มีเบรก มันจะอันตรายแค่ไหนเมื่อเราต้องขับขี่มัน ถ้ารถคันนั้นไม่มีเกียร์ถอย มันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆพี่ๆลองคิดตามดูนะครับ เรามาถึงตรงจุดนี้นะครับ หลายๆท่านก็พอจะเดาได้แล้วนะครับ ว่าเครื่องมือที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ เป็นเครื่องมือที่หลายคนไม่เคยใช้มัน ซ้ำยังมองมันในแง่ร้ายอีกนะครับ เครื่องมือตัวนั้นก็คือ Stop loss นะครับ มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะปิดคลิปแล้วก็ออกจากช่องไปนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังฟังต่อไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับ stop loss ก็ได้นะครับ เมื่อเราทำเป็นสีแดงแบบนี้มันก็จะดูแบบโหดร้ายเกินไปนิดหน่อย เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ stop loss นะครับ หก ข้อดีของการมี เอส แอล นะครับ มีอะไรบ้าง เราเคยคิดไหมว่า stop loss เนี่ยมีข้อดียังไง ข้อแรกนะครับ ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่หนึ่งนะครับ เอส แอล เนี่ยเปรียบเสมือนเบรกนะครับ ก็อย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถไม่มีเบรกเนี่ย มันจะอันตรายแค่ไหน ถ้าเราเป็นคนขับแล้วรถคือพอร์ต เอส แอล คือเบรกนะครับ เมื่อเราเบรกคือการหยุดเพื่อที่จะไม่ให้พอร์ตเราเสียหายไปมากกว่านี้ สมมุติว่าเราต้องตรงไปแต่เราดันเลี้ยวซ้าย ถ้าเรารู้ตัวเร็ว เราเหยียบเบรกและถอยหลังกลับมา มันยังไปต่อได้ แต่ถ้ากรณีที่เราผิดทางแล้ว เรายังดันทุลังไปต่อ ในบางครั้งมันอาจจะไปทะลุเส้นทางที่ถูกต้องได้ แต่มันก็การันตีไม่ได้ในทุกๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเร็วว่าเราผิด เราหยุดเหยียบเบรกและถอยหลังกลับมา แล้วไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ นั่นคือการใช้ เอส แอล เป็นเบรก ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่สอง เอส แอล ทำให้เราหยุดคิดทบทวน เมื่อเรา เอส แอล เนี่ยเราควรคิดทบทวนว่าเราผิดเพราะอะไร เราเทรดตามเงื่อนไขไหม หรือเราผิดพลาดเพราะอารมณ์ของเรา เราเทรดตามโค้ดหรือตามสัญญาณหรือเปล่า เราผิดเพราะอะไร ถ้าเราตอบตัวเองได้ เราก็จะตรวจสอบระบบเราได้ง่าย ตรวจสอบวิธีคิดของเราได้ง่ายนะครับ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่สาม เราสามารถ overtrade ได้โดยใช้การคำนวณความเสี่ยง สำหรับคลิปการคำนวณความเสี่ยงผมก็ได้มีทำไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วนะครับ สมมุติว่าพอร์ตเราเนี่ยมีอยู่พันเหรียญ ครั้งนี้เรามั่นใจมากๆ เราจะ overtrade overtrade แบบตั้งใจไม่ได้ใช้อารมณ์ เราคำนวณแล้วว่า เอส แอล เราอยู่ที่ สองร้อย จุด เราจะออกมันเลยล็อตหนึ่งนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ออกล็อตหนึ่งนะครับ เอส แอล อยู่ สองร้อย จุด ถ้าเราโดนครั้งนี้เราจะโดน สองร้อย เหรียญ แต่ระยะ ที พี ที่เราคาดหวังไว้ว่าเขาจะไปถึงได้คือ ที พี สอง เท่าหรือ สาม เท่า กรณีที่ไปถึง ที พี สอง ได้เราจะได้ สี่ร้อย เหรียญ ถ้าไปถึง ที พี สาม ได้เราจะได้ หกร้อย เหรียญ พอเรามองแล้วว่าเราคุ้มเนี่ยเราสามารถ overtrade ได้โดยที่พอร์ตเราไม่เสียหาย แต่ เอส แอล ก็ไม่สามารถสู้กับข่าวแรงๆได้ บางทีเขาอาจจะกระโดดข้าม เอส แอล ไปเลยก็ได้นะครับ บางโบรกที่ slippage มากๆ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เวลาตั้ง เอส แอล ตอนเทรดข่าวนะครับผม ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่สี่ ช่วยให้เรา run trend ได้ไกล อ่า นี่แหละครับ เทคนิคที่ผมใช้ในการ run trend ผมใช้ เอส แอล เนี่ยป้องกันหน้าทุน เดี๋ยวไปดูที่กราฟกันเลยนะครับ ตรงจุดเข้าที่ผมเข้า อ่า มาดูกรณีที่ใช้ เอส แอล ช่วยในการ run นะครับ ตอนนั้นเนี่ยตีไว้แบบนี้นะครับ เท่าที่จำได้นะครับ กราฟขึ้นมาดีดนะครับ แล้วปิดเป็นแท่งเขียวจำได้ว่ากราฟนี้เป็นกราฟ non-farm นะครับขึ้นมาเขียวแล้วก็ปิดเป็นหาง ผมก็ได้ทำการ sell บริเวณแท่งนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ High นะครับ เมื่อกราฟวิ่งลงมานะครับ หลังจากนั้นผมก็เอา เอส แอล เนี่ยมากันหน้าทุน ระหว่างนั้นก็มีการเก็บ scalping sell หลายชุดนะครับจากนั้นกราฟก็วิ่งลงไป ยาวมาเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีการ buy ขึ้นมานะครับ แต่ก็เก็บสั้นมาเรื่อยๆนะครับ จนขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ผมตีแบบนี้ตอนนั้นที่จำได้นะครับ แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นมาไม่ถึง เอส แอล นะครับ หลังจากนั้นปิดเป็นแดงตรงจุดนี้ผมได้ไม้ sell อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่โซนนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟวิ่งลงไปเลยนะครับ ผมก็เอา เอส แอล มากันหน้าทุน ใช้เป็นการ run trend ระหว่างนั้นก็เก็บ scalping ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ run มาเรื่อยๆ ยาวมาเลยนะครับ โซนพวกนี้เราก็ scalping ไปเรื่อยๆ ตามเทรนไปเรื่อย แล้วก็จะมาปิดตรงโซนนี้นะครับ ก็จะมาปิดตรงบริเวณโซนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ run มาได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับ ปิดประมาณนี้แหละนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดนะครับ ก็จะเห็นในคลิปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มา retest บริเวณนี้ ผมก็ buy นะครับ ตรงจุดนี้เลย ก็ buy ตรงจุดนี้ ตอนที่เขาลงไป retest นะครับ แล้วปิดเป็นแท่งแดง แล้วมีหางแบบนี้ผม buy พอ buy เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ เอส แอล ที่ low ด้านล่างนะครับ ตรงจุดนี้ กราฟวิ่งขึ้นไปผมก็เอา เอส แอล มากันหน้าทุนแค่นี้ หลังจากนั้นก็เล่น scalping แล้วก็ run ไม้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ run ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาปิดบริเวณประมาณนี้นะครับ ประมาณแท่งนี้ เหตุผลที่ปิดเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำลายโครงสร้างนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ คิดว่าเขาจะลงไปเลยก็ปิดบริเวณนี้นะครับ ปิดทำกำไรออกไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับ จุดนี้ อ่าเนี่ยนะครับ ปิดปิดประมาณโซนโซนนี้นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับ ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่ห้า ทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่ หากเราผิดทาง เราสามารถยอมรับได้ไหมกับการขาดทุนในการเข้าออเดอร์ครั้งนี้ ถ้าเรายอมรับได้ เราก็เข้าเทรด แต่ถ้ายอมรับไม่ได้ให้ปรับลด lot size ลง จนเราสามารถยอมรับการขาดทุนครั้งนี้ได้ เราค่อยเข้านะครับ แล้วดูแล้วว่า อาร์ อาร์ เนี่ยคุ้มเสี่ยง ถ้าเกิด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ข้อดีของการมี เอส แอล ข้อที่หก ช่วยให้เราสะสมออเดอร์ได้ เราสะสมออเดอร์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่กราฟจริงกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะใช้ระบบง่ายๆนะครับ ในการที่ยกตัวอย่างก็ใช้ moving average นะครับ เส้น หนึ่งร้อย โอเคเข้าไป อ่าตรงบริเวณนี้นะครับ แจ้งในสมาชิกของ YouTube ว่าให้ sell นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ High นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แจ้งเป็น sig นะครับ แจ้งไปในคลิปของการวิเคราะห์ ถ้าใครดูทันก็น่าจะกำไรนะครับ อ่ะเรามาต่อกันนะครับว่าเราจะเพิ่มหลอตยังไงในการใช้ เอส แอล นะครับ กรณีที่เรา sell นะครับ โดยใช้ อี เอ็ม เอ แบ่งเทรนนะครับ สมมุติว่าผม sell บริเวณนี้เลยบ้าง หนึ่ง ไม้นะครับ เอส แอล ผมอยู่ด้านบนอย่างนี้ กราฟวิ่งลงไป แท่งนี้วิ่งลงมาเลย ผมเอา เอส แอล มากันหน้าทุน หลังจากนั้นในกราฟวิ่งลงไปอีกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมเห็นมี doji ผมก็ sell อีกหนึ่งครั้งนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็ เอส แอล อยู่ด้านบน ก็เอา เอส แอล อีกเส้นหนึ่งมากันหน้าทุนไว้ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งลงไปอีกนะครับ เราก็จะสะสมไม้ sell ได้เรื่อยๆ ตรงนี้เราก็ sell เพิ่มนะครับ ปัง เอส แอล อยู่ที่จุดเดียวกัน เมื่อกราฟวิ่งไปแล้วนะครับ เราก็เอา เอส แอล มากันหน้าทุน เราสามารถทำได้แม้พอร์ตเราเล็กนะครับ ถ้าเราอ่านเทรนถูก อ่านเทรนเป็นนะครับ แล้วเล่นตามเทรนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นในกราฟก็วิ่งลงมานะครับ มาหลุดโซนนี้นะครับ เรา sell บริเวณนี้อีกครั้ง แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่บริเวณประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เอส แอล มากันหน้าทุนเมื่อกราฟลงไป จะเห็นว่าไม้นี้โดนเคลียร์ เอส แอล ที่หน้าทุนนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอนะครับ เมื่อกราฟปิดลงมาเป็นแท่งแดงนะครับ เราก็ sell เข้าไปอีก อันนี้ไม่ได้ลง detail เรื่องระบบเทรดนะครับ ระบบเทรดเพื่อนๆต้องไปหาเงื่อนไขเองนะครับ หรือดูคลิปก็ได้ ก็มีสอนเกี่ยวกับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อยู่นะครับ หลังจากนั้นกราฟวิ่งลงไปแล้วก็ sell กันหน้าทุนไว้แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ run มาจนกราฟเบรกขึ้นมาได้ แล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณนี้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสะสมไม้ด้วยการเอา เอส แอล มากันหน้าทุน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประโยชน์ หก ข้อของ เอส แอล เพื่อนๆพี่ๆได้ข้อคิดยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ จะได้รับประโยชน์แล้วก็มีมุมมองต่อ เอส แอล ที่ดีขึ้นนะครับ น้องอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ แล้วก็ยังช่วยให้เรา run trend ได้ไกลยิ่งขึ้นอีกด้วย ช่วยให้เรารู้ว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่ต่อการเทรดหนึ่งครั้ง ช่วยให้เรายอมรับว่าเราผิดแล้วจริงๆ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แชร์ให้กับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์เพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปนะครับ เพื่อปรับมุมมองในการมี เอส แอล ในการเทรดให้เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับเราขับรถแล้วเหยียบเบรก นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ